คุณผู้ชมมาดูประเด็นระดับโลกที่ร้อนที่สุดก็หนีไม่พ้นเรื่องของการโจมตีที่ซีเรียของสหรัฐอเมริกานะครับทางสหรัฐอเมริกาเขาประชุมนัดสำคัญสำหรับสหรัฐอเมริกาและก็ชาติพันธมิตรดูเหมือนโลกนี้เรื่องของตาต่อตาฟันต่อฟันยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไล่เรียงกันตั้งแต่ที่รัฐบาลของซีเรียใช้ระเบิดเคมีเข้าไปโจมตีกลุ่มที่คาดว่าจะเป็นพื้นที่ของกลุ่มกบฏจากนั้นสหรัฐอเมริกาก็โจมตีด้วย ขีปนาวุธโทมาฮอคนะครับถล่มฐานทัพอากาศของซีเรีย ห้าสิบเก้า ลูกทำให้ทหารของซีเรียเสียชีวิต หก นายฐานทัพย่อยยับซึ่งสหรัฐอเมริกาคาดว่าฐานทัพแห่งนี้เป็นที่ปฏิบัติการโจมตีพลเรือนด้วยก๊าซพิษซารินครับ เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำ ยู เอ็น นางนิกกี้เฮลลี่ครับพูดในที่ประชุมวาระพิเศษของ ยู เอ็น เอส ซี บอกว่าพร้อมที่จะยกระดับโจมตีขั้นเด็ดขาดกับทางซีเรียมากขึ้นกว่านี้สหรัฐอเมริกาเขาวางตัวชัดเจนนะครับว่าเขาไม่เอาด้วยกับแนวทางของอัสซาด ขณะที่ทางสหรัฐอเมริกายังวิพากษ์วิจารณ์กระทบถึงรัสเซียบอกว่ารัสเซียเป็นผู้สนับสนุนอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่ของอัสซาดทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นขณะที่ทูตซีทูตรัสเซียประจำ ยู เอ็น ตอบโต้กลับครับบอกว่าการโจมตีฐานทัพอากาศของซีเรียโดยน้ำมือของสหรัฐอเมริกานี่เป็นการล่วงละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศชัดเจนและถือเป็นพฤติกรรมที่ก้าวร้าวครับ ส่วนการประชุม ยู เอ็น นัดนี้ครับถือว่าเกิดขึ้นระหว่างสหรัฐอเมริกากับชาติพันธมิตรหลักๆมุ่งหน้าโจมตีประนามการกระทำของประธานาธิบดีอัสซาดครับแต่ก็เป็นไปได้ครับว่ารัสเซียอาจจะใช้สิทธิ์ยับยั้งหรือว่าวีโต้กับข้อมตินี้ครับ
ค่ะ ค่ะส่วนรัฐมนตรีต่างประเทศของตุรกีนะคะนายเมลุฟคาวูซุกลูบอกเลยค่ะว่าจำเป็นต้องโค่นล้มนายอาซาดโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะคะแล้วก็ถ้านายอาซาดยังคงก่ออาชญากรรมกับมนุษยชาติอีกก็จำเป็นต้องโค่นล้มให้ได้ค่ะตุรกีเองคุณผู้ชมเป็นสมาชิกขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้และก็ร่วมเป็นพันธมิตรนำโดยสหรัฐถล่มกลุ่มรัฐอิสลามหรือว่า ไอ เอส นี่แหละค่ะและที่ผ่านมาก็บอกมาตลอดนะคะว่าซีเรียไม่อาจจะมีสันติภาพได้ภายใต้การปกครองของอัสซาดแต่ว่าหลังจากกลับมาประสานสัมพันธ์กับรัสเซียเมื่อไม่กี่เดือนนี้ตุรกีก็เริ่มยอมรับถึงความเป็นไปได้ที่อาซาดจะมีบทบาทต่อไปในช่วงเปลี่ยนผ่านค่ะต้องบอกนะคะว่าความเห็นของรัฐมนตรีต่างประเทศตุรกีเกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐไปยิงขีปนาวุธถล่มฐานทัพอากาศของซีเรีย แล้วก็นับเป็นครั้งแรกค่ะที่สหรัฐนั้นโจมตีรัฐบาลอัสซาดโดยตรงตั้งแต่เกิดสงครามกลางเมืองซีเรียมาหกปีแล้วนะคะส่วนฝั่งของโฆษกประธานาธิบดีเรเซฟเตยิปเออร์โดวานนะคะก็มีการแถลงการเหมือนกันค่ะบอกว่าการโจมตีของสหรัฐเป็นก้าวย่างสำคัญเพื่อสร้างความเชื่อมั่นว่าการโจมตีพลเรือนจะต้องถูกลงโทษและควรบังคับใช้เรื่องของเขตห้ามบินด้วยนะคะ
ครับ
นี่ก็เป็นข่าวใหญ่ที่ทั่วโลกกำลังจับจ้องกันอยู่ในนาทีนี้ล่ะค่ะ
และคอการเมืองโลกพูดถึงการโจมตีสหรัฐอเมริกาไปที่ซีเรียว่ามันกระทบชิ่งไปถึงเกาหลีเหนือกระทบชิ่งถึงจีนหรือไม่ถึงรัสเซียหรือไม่เรื่องนี้ต้องตามติดกันละเอียดนะครับ